กศน.อำเภอมหาชนะชัย ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การศึกษานอกระบบ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอมหาชนะชัย จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ณ กศน.ทั้งสิบแห่ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม กศน.อำเภอมหาชนะชัย จัดโครงการส่งเสริมสุขภาวะ ดูแลสุขภาพของนักศึกษากศน.อำเภอมหาชนะชัย ณ กศน.ทั้งสิบแห่ง การศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอมหาชนะชัย จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ และอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ วัดบ้านบากเรือ ตำบลบากเรือ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร งานอื่นๆ วันที่ สาม พฤษภาคม นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย มอบหมายให้ นางพวงพยอมศรีกูล ครูชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน รับทราบนโยบายในการปฏิบัติงาน และข้อสั่งการต่างๆ จากทางอำเภอ ประชาสัมพันธ์งาน กศน.อำเภอมหาชนะชัย ณ ห้องประชุมอำเภอมหาชนะชัย วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วย นางปิยาพรโพแสง ครูผู้ช่วย นางสาวทัศนี เที่ยงจิต ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทาง การดำเนินการระบบมาตรฐานปลอดภัย วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมคณะกรรมการ สสปชต.กิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่าย สสปชต.ครั้งที่สอง วันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วย นางพวงพยอมศรีกูล ครูชำนาญการพิเศษ นางปิยาพร โพแสง ครูผู้ช่วย ว่าที่ร้อยตรีอภิชาติมงคลคำ ครูกศน.ตำบล นางสาวทัศนีเที่ยงจิต ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.จังหวัดยโสธร ณ โรงแรม เดอะกรีนพาร์ค ยโสธร วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย มอบหมายให้ นางสาวนิชรัตน์สมเพาะ ครูกศน.ตำบล และนายณัฐพงศ์ปทุมชาติ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อมูลนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.มอบหมายให้ นางสาวกาญจนาราชนวงศ์ ครูอาสาสมัคร กศน.นางสาวนิชรัตน์สมเพาะ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมพิธีเปิดประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอมหาชนะชัย จัดโครงการขยายผล อาสาสมัคร กศน.ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอมหาชนะชัย จัดโครงการอบรมบุคลากร ด้านการบริหารจัดการ ระบบมาตรฐานความปลอดภัย ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย พร้อมด้วย นางพวงพยอมศรีกูล ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวปิยาพรโพแสง ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการ อบรมปฏิบัติการ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมิน พี เอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย ร่วมกิจกรรม จิตอาสา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน อำเภอมหาชนะชัย ณ บริเวณถนนราชดำเนิน วัดศรีธาราม หมู่ที่เจ็ด ตำบลโนนทราย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางปาริชาติบุญกอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอมหาชนะชัย มอบหมายให้นางสาวปรัชนีนันทจักร บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นายจันทาพงษ์ชัย ครูกศน.ตำบล นางสาวอนิสรา พรหมจารี บรรณารักษ์ เข้าร่วมอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำสื่อ กศน.อำเภอมหาชนะชัย ขอสรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ